สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองง้อคุณบ้านโคกกลางครับ มื้อนี้ กำลังเอาแหนแดงครับ เอาแหนแดงไปเกลือไก่ครับ เกลือไก่ไข่
ผสม
ผสมครับ ผสมกับหัวอาหาร ผสมกับ หัวอาหาร ผสมกับ
ห้ำเข้าไป
กับห้ำกับเข้าไป
โอ้
คือรอ นะครับแหนแดงที่เพาะไว้ครับ แหนแดงที่เพาะไว้
โอ้ยคุณกลาย
นะครับผสม เล็กๆน้อยๆ นี่ครับบ่อที่เพาะไว้ โอ้บ่อนี่สงสัยจะถือแดดคักโพด เนาะ มันบ่เขียวเลย นี่ครับ เพาะแหนแดงครับ แพร่เร็วขนาดครับ เพาะแหนแดง นะครับ มืดๆในบ่อนี้ แต่ว่าบ่อนี้บ่แม่นเพาะแหนแดงครับ กระปู ไม่รู้จะรอดบ่รอดครับทดสอบ
นี่มาถ่ายไก่ไข่ ถ่ายไก่ไข่
นี่ครับ
ถ่ายไก่ไข่กิน
เอ้าไก่ตัวหนึ่งออกคอก
เพาะนี่แหละ
เออ เอาวันนี้ไม่มีไข่เลยคอกนี้ นี่ครับมันกำลัง เอามาให้มันกินครับ ผสม อาหารสูตรทำเอง
นี่มานี่มานี่มานี่
นี่
บ่เคยกินอีกหรือบ่ นี่ขยันกินเลย
กิน ขาของขาของ นี่กำลังเข้าไข่ครับ ได้กี่ฟองแล้ว ได้3อันนี้ล่ะวิวอารมณ์อยู่ ได้ฟอง อุ้ย ยังบ่ได้วิวอารมณ์อยู่ ตัวนั้นได้หน่วยหนึ่งแหละ เป็นสีฟอง วันนี้ได้สีฟอง รอบบ่ายน่าจะได้อยู่ประมาณ13ขึ้นไปครับ
เมื่อวานได้16
วันได้
ไก่17ตัวไข่16ฟอง
โอ้ มีไก่17ตัวได้16ฟองครับคอกนี้ ถือว่า 99% ในการไข่ครับ เลี้ยงด้วยแหนแดงผสม ลำผสม ข้าวปลายผสมหัวอาหาร ลดต้นทุนค่าหัวอาหารครับ ไข่เป็นไข่ขนาด เบอร์ 3ถึงเบอร์ 4นี่ครับขนาดไข่
ตัวนี้ใหญ่
เน้นกินเอง เหลือก็ขายในราคาย่อมเยาของเกษตรกร แผงละ 100
ไข่บ่พอกันเลย
แผงละ100ครับแผงละ100อ้าวอันนี้ไข่ปลอมเหรอ
อืม ไข่ปลอมมาลอง
อ้าว ดูน้ำหนักตัวดิโอ้น้ำหนัก มันคืออ้วนแท้ มันอ้วนเกินไปหรือเปล่านี่ หนักจังเลยว่ามัน2 โลพุ่นละ
ลูกกินแรงไม่ใช่
อ้าว ไม่ไข่แต่ดันร้องกระตากกระเติกกระตาก ตัวนี้มันแปลกๆมันอยากมาทำอะไรนี่ มองกล้องมองกล้อง มองกล้อง มองกล้อง <laughs> ไข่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  ออกไปแล้วออกไปแล้ว ใส่รบกวนเวลาไข่ครับ อันนี้ ซื้อมาใหม่ได้ 2 สัปดาห์
รอบใหม่ เอาไข่มาฟอง
คอก ได้ไข่วันละ1ฟองแต่วันนี้ไม่น่าจะได้ <laughs> ได้2สัปดาห์แล้วคอกนี้แต่ยังไม่มีไข่ ได้2สัปดาห์
ฟาเวเดอร์เอาตัวนะยังมีเอาเข้ามาอยู่
เห็นไหมเอาคือบ่หอยไว้ซะ
ไปเชื่อแล้วตัวนะ
มันยางออกไปทางนั้นล่ะเห็นบ่
ไม่เห็น
อ้าว มันมากัดตายแล้วบ่ บ่เห็นได้ล่ะ บ่เห็นได้ล่ะทางนี้ก็เลย อ้าวไก่ตัวหนึ่งออกคอกครับไม่หาไม่เจอ ไปทางไหนวะ เออนี่ดิ <laughs> <laughs> แล้วมันยังเบาเนาะน้ำหนักมันน่าจะได้แค่โล2 ขีด 3 ขีด ไก่มันยังอายุไม่เยอะ ไก่ยังอายุไม่เยอะ ครับชีวิตแบบบ้านบ้านๆครับ อยู่ตามประสาบ้านๆ สบายๆ เลี้ยงไก่บ้านด้วย ไว้กินเองครับ มีคนมาถามซื้อก็ขาย ครับ มันเตรียมเข้าไข่ครับ มันรอคิวที่จะเข้าไข่ครับ อันนี้เปิดไฟครับ ตัว Digital Timer Switch Digital Time Switch เป็นตัวเปิดปิดไฟครับ ใส่เปิดตอน6 โมงแลงแล้วก็ไปปิดตอน2 ทุ่มครับตัวนี้ใส่ถือว่าใช้งานได้ดี เราก็บ่ต้องได้มาเปิดปิดให้มันครับ เปิดปิดอัตโนมัติ ตั้งเวลาได้ 16 step ครับ 16 step ขึ้นอยู่กับเราจะตั้งครับ 16 step นี่กระทั่งส่องว่าคุณบานโกกลางก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ มีไข่ครับเลี้ยงไว้กินเองกะกินแหน่ขายแหน่ส่วนใหญ่ก็ขายอะครับ เพราะว่าเขาเจ้าสั่งจองไว้ก็ยังส่งบ่เบิดอยู่เขาเจ้าก็จนได้จองไว้พู้นล่ะครับบ่แม่นว่าได้ขายดีดอก แล้วมันไข่มันนานได้ <laughs> แต่ละแผง3 มื้อยังได้แผงหนึ่งครับ เพราะว่าไก่บ่ได้หลายนี่ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ครับนี่ก็ขอสวัสดีครับ